สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในหัวข้อระบบเครือข่ายค่ะ ซึ่งจัดทำโดยนางสาวทิติมาขาวเผือก นางสาวจิรติการกับขาว และนางสาววิชุดาสุขสนานค่ะ จุดประสงค์นะคะ 1. เพื่อได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องระบบเครือข่าย 2. เพื่อได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องประเภทของระบบเครือข่าย 3. เพื่อได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเชื่อมต่อเครือข่าย 4. เพื่อได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้งานอุปกรณ์ในระบบเครือข่าย และ 5. เพื่อได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการสื่อสารข้อมูลในระบบเครือข่ายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวข้อบทเรียนค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกัน 5 บทค่ะ ได้แก่ 1. ระบบเครือข่าย 2. ประเภทของระบบเครือข่าย 3. การเชื่อมต่อเครือข่าย 4. อุปกรณ์ในระบบเครือข่าย และ 5. การสื่อสารข้อมูลในระบบเครือข่ายค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะ ระบบเครือข่าย ระบบเครือข่ายคือ ระบบการเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อให้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไป รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภทอื่น สามารถสื่อสารเชื่อมต่อ และรับส่งข้อมูลระหว่างกันได้ค่ะ องค์ประกอบของระบบสื่อสารนะคะ โดยพื้นฐานแล้วระบบการสื่อสารข้อมูลประกอบไปด้วย 5 ส่วนสำคัญดังนี้นะคะ 1. ข้อมูล คือสิ่งที่เราต้องการส่งไปยังปลายทาง เช่น ข่าวสารหรือสารสนเทศ อาจเป็นข้อมูล ข้อความ ภาพ วิดีโอ หรือสื่อผสม ซึ่งข้อมูลที่ส่งไปจะผ่านสื่อกลาง อาจเป็นแบบมีสายและไม่มีสายก็ได้ เมื่อไปถึงปลายทาง ผู้รับจะต้องสามารถเข้าใจข่าวสารนั้นได้ค่ะ 2 นะคะ ฝ่ายส่งข้อมูลค่ะ คือแหล่งกำเนิดข่าวสารหรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้สำหรับส่งข่าวสาร ตัวอย่างอุปกรณ์ส่งข้อมูลนะคะ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ เราเตอร์ เป็นต้นค่ะ 3 นะคะ ฝ่ายรับข้อมูลนะคะ หมายถึงจุดหมายปลายทางของข่าวสาร หรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้สำหรับรับข่าวสารที่ส่งมาจากฝ่ายส่งข้อมูล เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ วิทยุ โทรศัพท์ เราเตอร์ เป็นต้นค่ะ 4 นะคะ สื่อกลางส่งข้อมูล คือช่องทางการติดต่อสื่อสารที่จะนำเอาข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายส่งข้อมูลไปยังฝ่ายรับข้อมูล โดยปัจจุบันสื่อกลางมีอยู่ 2 ลักษณะคือ แบบมีสาย เช่น สายคู่บิดเกลียว สายใยแก้วนำแสง แบบไร้สาย เช่น ไมโครเวฟ ดาวเทียม คลื่นวิทยุ เป็นต้นค่ะ 5 นะคะ โปรโตคอล คือมาตรฐานหรือข้อตกลงที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารร่วมกัน ระหว่างฝ่ายผู้ส่งและฝ่ายผู้รับ กรณีที่ผู้รับสารเข้าใจว่าสารผิดพลาด จะถือได้ว่าการสื่อสารนั้นล้มเหลว เช่น คนไทยต้องการสื่อสารกับคนลาวค่ะ ต่อมานะคะ ประโยชน์ของระบบเครือข่ายค่ะ 1. การใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้อุปกรณ์รอบข้างที่ต่อพ่วงกับระบบคอมพิวเตอร์ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เครื่องพิมพ์ ดิสก์ไดรฟ์และ CD-ROM เป็นต้นค่ะ 2 นะคะ การใช้โปรแกรมและข้อมูลร่วมกันนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้โปรแกรมและข้อมูลร่วมกันได้ โดยจัดเก็บโปรแกรมไว้แหล่งเก็บข้อมูลที่เป็นศูนย์กลาง ยกตัวอย่าง เช่น การจัดข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องค่ะ 3. สามารถติดต่อสื่อสารระยะไกลได้นะคะ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เป็นเครือข่ายทำให้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลระยะไกลได้ค่ะ 4. นะคะ สามารถประยุกต์ใช้ในงานด้านธุรกิจได้นะคะ องค์กรธุรกิจมีการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ เช่น เครือข่ายของธุรกิจ ธุรกิจประกันภัย หรือธุรกิจการท่องเที่ยว เป็นต้นนะคะ 5 นะคะ ความประหยัดนะคะ นับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมากเลยค่ะ เช่น ในสำนักงานหนึ่งที่มีเครือข่ายอยู่ 30 เครื่อง หรือมากกว่านี้ ถ้าไม่มีการนำระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มาใช้ จะต้องใช้เครื่องพิมพ์อย่างน้อย 5-10 เครื่องเลยนะคะ 6 ค่ะ ความเชื่อถือได้ของระบบนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจ ถ้าทำงานได้เร็วแต่ขาดความน่าเชื่อถือ ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อนำระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มาใช้ทำงาน ระบบงานมีประสิทธิภาพ และมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ ประเภทของระบบเครือข่ายนะคะ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบ่งตามลักษณะการเชื่อมต่อทางภูมิศาสตร์ หรือระยะทางการเชื่อมต่อนะคะ สามารถแบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ
1. ระบบเครือข่ายท้องถิ่น การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่าง ๆ ในระยะใกล้ ภายในสำนักงานหรืออาคารเดียวกัน หรืออาคารที่อยู่ใกล้กันโดยใช้สัญญาณ ยกตัวอย่างเช่น เครือข่ายภายในมหาวิทยาลัย ภายในอาคาร หรือบริษัทเดียวกัน 2. ระบบเครือข่ายระดับเมือง การเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีระยะทางการเชื่อมต่อไกลกว่าระบบเครือข่ายท้องถิ่น และระยะทางยังคงใกล้กว่าระบบเครือข่ายระยะไกล ได้แก่ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมกันภายในเมืองเดียวกัน ในจังหวัดเดียวกัน หรือในเขตเดียวกันเป็นต้นค่ะ 3. ระบบเครือข่ายระยะไกล การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ระยะไกล เช่น ระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลก เนื่องจากเป็นการติดต่อสื่อสารระยะไกล อัตราการรับส่งข้อมูลจึงต่ำ และมีโอกาสผิดพลาดได้สูง การสื่อสารระยะไกลจำเป็นต้องมีอุปกรณ์แปลงสัญญาณ คือ โมเด็ม ช่วยในการติดต่อสื่อสาร และสามารถนำเครือข่ายท้องถิ่นมาเชื่อมกันเป็นระยะไกลได้ค่ะ 3. การเชื่อมต่อระหว่างเครือข่าย การเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายทางกายภาพ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 6 ประเภท คือ แบบบัส แบบวงแหวน แบบดาว แบบผสม แบบต้นไม้ และแบบตาข่ายค่ะ 1. แบบบัส 2. แบบวงแหวน เครือข่ายแบบวงแหวนเป็นลักษณะการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้ากันเป็นวงกลม โดยสถานีแต่ละสถานีจะต่อกับสถานีที่ติดทั้งสองข้างของตน สัญญาณข้อมูลจะส่งอยู่ในวงแหวนแบบจุดต่อจุดไปในทิศทางเดียวกันจนถึงผู้รับภายในเวลาที่กำหนดค่ะ 3. แบบดาว เป็นการเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารโดยมีสถานีกลางหรือฮับ เป็นจุดผ่านการติดต่อระหว่างทุกโหนดในเครือข่าย สถานีกลางจึงมีหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมเส้นทางการสื่อสารทั้งหมดค่ะ แบบผสม เป็นการเชื่อมต่อที่ผสมผสานเครือข่ายย่อยๆ หลายส่วนมารวมด้วยกัน เช่น นำเอาเครือข่ายแบบบัส แบบริง แบบสตาร์ มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เหมาะสำหรับหน่วยงานบางงานที่มีเครือข่ายเก่าและใหม่ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ 5. แบบต้นไม้ มีลักษณะเชื่อมโยงคล้ายกับโครงงานแบบดาวกับแบบบัสผสมกัน โดยมีสายนำสัญญาณแยกออกไปเป็นแบบกิ่งไม้ เป็นวงรอบ โครงสร้างแบบนี้จะเหมาะกับการประมวลผลแบบกลุ่ม จะประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับต่างๆ อยู่หลายเครื่องแล้วต่อเป็นชั้นๆ ค่ะ 6. แบบตาข่าย รูปแบบเครือข่ายแบบนี้ปกติใช้ในระบบเครือข่ายบริเวณกว้าง ลักษณะการสื่อสารจะมีการต่อสายหรือการเดินของข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์หรือโหนดไปยังโหนดอื่นๆทุกตัวค่ะ
4. อุปกรณ์ในระบบเครือข่าย ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่และส่งข้อมูลโดยผ่านทางสื่อกลาง ไม่ว่าจะเป็นสื่อกลางแบบใช้สายและสื่อกลางแบบไร้สาย 1. การ์ดเครือข่าย การ์ดเครือข่าย หรือเรียกว่าการ์ดแลน ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่นั้นเข้ากับระบบเครือข่ายได้ เช่น ในระบบแลน เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในเครือข่ายจะต้องมีการ์ดเครือข่ายที่เชื่อมโยงด้วย 2. ฮับ อุปกรณ์ที่รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหลาย ๆ สถานีเข้าด้วยกัน ฮับเปรียบเสมือนเป็นบัสที่รวมอยู่ที่จุดเดียวกัน ฮับที่ใช้งานอยู่ภายใต้มาตรฐานการรับส่งแบบอีเทอร์เน็ต สวิตช์ อุปกรณ์รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหลายสถานี เช่นเดียวกันกับฮับ แต่มีข้อแตกต่างจากฮับคือ การรับส่งข้อมูลจากสถานีหรืออุปกรณ์ตัวหนึ่ง จะไม่กระจายไปยังทุกสถานีเหมือนกับฮับ 4. บริดจ์ เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับเครือข่ายหลาย ๆ กลุ่มที่เชื่อมต่อกัน เนื่องจากสามารถแบ่งเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันหลาย ๆ เซกเมนต์แยกออกจากกันได้ ทำให้ข้อมูลในแต่ละเซกเมนต์ไม่ต้องวิ่งไปทั่วทั้งเครือข่าย 5. รีพีทเตอร์ เป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณ เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ในระยะไกลขึ้น คือ รีพีทเตอร์จะปรับปรุงสัญญาณที่อ่อนตัวให้กลับมาเป็นรูปแบบเดิม เพื่อให้สัญญาณสามารถส่งต่อไปได้อีก เช่น โมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณคอมพิวเตอร์ให้สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ที่อยู่ระยะไกลเข้าหากันได้โดยผ่านสายโทรศัพท์ โดยโมเด็มจะทำหน้าที่แปลงสัญญาณ ซึ่งแบ่งออกเป็น เราเตอร์ ในการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์จะต้องมีการเชื่อมต่อหลาย ๆ เครือข่ายหรืออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ดังนั้นจึงต้องมีเส้นทางการเข้าออกของข้อมูลได้หลายเส้นทาง 5. การสื่อสารข้อมูลในระบบเครือข่าย กระบวนการการถ่ายโอนหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างผู้ส่งและผู้รับ โดยผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูล